สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูเฟื่องเหมือนเดิมนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูเฟื่องจะพาเด็กๆมาเรียนรู้ เสริมทักษะกระบวนการคิดค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ
ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหากันนะคะ เดี๋ยวเพิ่งจะพาเด็กๆมาท่องคำคล้องจองกันก่อนนะคะ คำคล้องจองข้าวเอ๋ยข้าวสุก พระคุณของข้าว ดุจดาวท้องฟ้า เลี้ยงพวกเรามา แต่เล็กเติบใหญ่ ชาวนาถือคันไถ วัวควายคู่ใจ สุมกลางแดดไฟ เพื่อได้ข้าวเอ๋ย
ต่อมานะคะ เด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ หนังสือกระบวนการคิดนะคะ อ่า ได้กันทุกคนหรือยังคะ อ่า ถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ อ่า เด็กๆเปิดหนังสือมาหน้านี้เลยค่ะ หน้าที่แปดนะคะ เจอหรือยังคะ อ่า ถ้าเจอกันแล้วนะคะ หน้านี้นะคะ เขามีหัวข้อเรื่องว่ามารู้จักต้นข้าวค่ะเด็กๆ อ่า แล้วหน้านี้นะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆสนทนาร่วมกันเกี่ยวกับข้าวชนิดต่างๆ แล้วระบายสีภาพต้นข้าวที่สูงที่สุดให้ถูกต้องค่ะเด็กๆ อ่า เด็กๆรู้จักข้าวอะไรบ้างคะเด็กๆ เด็กๆเคยทานข้าวไหมคะ อ่า เราทานข้าวทุกวันนะคะ อ่า แล้วทีนี้เด็กๆรู้จักข้าวอะไรบ้างคะ อ่า ที่เราทานข้าวทุกวันส่วนมากเราจะทานข้าวอะไรคะเด็กๆ อ่า ใช่แล้วค่ะ ส่วนมากเราจะทานข้าวสวยนะคะ อ่า มีข้าวสวย แล้วก็มีอะไรอีกคะ อ่า มีข้าวกล้อง ข้าวกล้องแล้วจะมีข้าวอีกชนิดหนึ่งคือจะเป็นข้าวเมล็ดสีม่วงๆค่ะเด็กๆ เด็กๆคิดว่าข้าวสีม่วงคือข้าวอะไรคะ อ่า ถูกต้องแล้วค่ะ ข้าวสีม่วงก็คือข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำใบงานกันเลยนะคะ อ่า เขาให้เด็กๆสังเกตดูภาพนะคะ แล้วทีนี้จะให้เด็กๆระบายสีภาพต้นข้าวที่สูงที่สุดให้ถูกต้อง เดี๋ยวเราจะมาดูกรอบที่หนึ่งกันเลยนะคะ กรอบข้างบนนะคะ กรอบที่หนึ่งจะมีต้นข้าวอยู่ติอยู่กี่ต้นคะเด็กๆช่วยครูเฟื่องนับสิ หนึ่ง สอง สาม อ่า มีต้นข้าวอยู่ทั้งหมดสามต้นนะคะ ต้นข้าวทั้งหมดสามต้นนี้ เด็กๆคิดว่าต้นข้าวต้นไหนคะ สูงที่สุดค่ะ ต้นที่หนึ่ง ต้นที่สอง แล้วก็ต้นที่สาม ต้นไหนสูงที่สุดคะเด็กๆ สูงที่สุดเลยค่ะ อ่า ถูกต้องแล้วค่ะ ต้นที่หนึ่งนะคะ คือต้นที่สูงที่สุด เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องทำยังไงคะ อ่า เด็กๆต้องระบายสีนะคะ อ่า ระบายสีต้นข้าวต้นที่หนึ่งให้สวยเลยค่ะ เสร็จหรือยังคะ อ่า ถ้าเสร็จกันแล้วทีนี้มาดูกรอบด้านล่างค่ะ อ่า มาดูกรอบที่สองด้านล่างนะคะ อ่า มีต้นข้าวอยู่กี่ต้นคะ เด็กๆช่วยครูเฟื่องนับสิคะ หนึ่ง ส อง สาม อ่า มีทั้งหมดสามต้นนะคะ เด็ก เด็กๆคิดว่าต้นข้าวต้นที่หนึ่ง ต้นที่สอง แล้วก็ต้นที่สาม ต้นไหนสูงที่สุดเลยคะเด็กๆ อ่า ถูกต้องแล้วค่ะ ต้นที่สูงที่สุดก็คือต้นนี้เลยค่ะ ต้นที่สามนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องระบายสีไหมคะ อ่า ต้องระบายสีนะคะ อ่า เด็กๆระบายสีต้นข้าว ต้นที่สามให้สวยงามเลยค่ะ เสร็จหรือยังคะ อ่า ถ้าเสร็จกันแล้วเดี๋ยวเราจะไปหน้าต่อไปกันเลยนะคะ ต่อมานะคะ เด็กๆเปิดหน้านี้เลยค่ะ เปิดหน้าต่อมาค่ะ หน้านี้เลยนะคะ หน้าที่เก้าค่ะ เจอหรือยังคะ อ่า ถ้าเจอกันแล้วนะคะ หน้านี้นะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆสนทนาร่วมกันเกี่ยวกับขั้นตอนในการปลูกข้าว แล้วระบายสีภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังสุดให้ถูกต้องนะคะ อ่า ทีนี้เขาบอกว่าให้เด็กๆร่วมกันสนทนาเกี่ยวกับขั้นตอนในการปลูกข้าวนะคะ ขั้นตอนแรกก่อนที่เราจะปลูกข้าว เด็กๆต้องทำยังไงก่อนคะ อยู่อยู่อยู่ดีๆเราเอาต้นข้าวไปวางไว้ตรงพื้นดินเลย ข้าวจะโตไหมคะเด็กๆ อ่า ไม่โตนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำอะไรกับดินก่อนคะ อ่า เราต้องขุดดินก่อนใช่ไหมคะ แต่ว่าชาวนาที่เขาจะปลูกข้าวนะคะ สมัยก่อนนะคะ เขาจะใช้นี่เลยภาพนี้เลย เขาจะใช้ควายนะคะ ไถนาค่ะ แต่ถ้าเป็นปัจจุบันนะคะ ในยุคปัจจุบันนี้เขาจะใช้รถไถไถนานะคะ แสดงว่าภาพนี้เลย ควายไถนาเป็นขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เด็กๆ อ่า ต่อมานะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งเสร็จแล้ว ไถนาเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาเราต้องทำยังไงคะ อ่า ถูกต้องแล้วค่ะ ต่อมาเราก็ต้องปลูกข้าวนะคะ แล้วใครเป็นคนปลูกข้าวคะเด็กๆ อ่า ใช่แล้วค่ะ ชาวนานะคะ เป็นคนปลูกข้าวก็คือภาพนี้เลยนะคะ ภาพนี้เลยค่ะ ชาวนากำลังปลูกข้าวให้เด็กๆทานนะคะ อ่า แสดงว่าภาพที่ชาวนาปลูกข้าวเป็นขั้นตอนที่สองนะคะ เด็กๆ อ่า แล้วขั้นตอนสุดท้าย หลังจากที่ชาวนาปลูกข้าวเสร็จแล้ว ข้าวก็จะโตขึ้นเรื่อยๆค่ะเด็กๆ แล้วก็เป็นเมล็ดข้าว เพื่อที่จะมาให้เด็กๆรับประทานนะคะ อ่า ก่อนที่เด็กๆจะรับประทานนั้น ต้องทำยังไงคะเด็กๆ อ่า ใช่แล้วค่ะ ชาวนาเขาก็ต้องเก็บเกี่ยวก่อนนะคะ เก็บเกี่ยวออกมาเป็นเมล็ดแบบนี้ก่อนนะคะ เด็กๆ อืม ภาพนี้เลย ภาพที่จะมีเมล็ดข้าวนะคะ อยู่ในถังข้าวนะคะ ถังข้าวสารหรือว่าในกระสอบนั่นเองค่ะเด็กๆ หลังจากที่เราได้เป็นเมล็ดข้าวเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นข้าวสารนะคะ จากนั้นแม่ครัวก็จะนำข้าวสารมาหุงข้าว เป็นข้าวสวยมาให้เด็กๆได้รับประทานนั่นเองค่ะ อ่าเดี๋ยวครูเฟื่องจะพาเด็กๆมาทบทวนขั้นตอนในการปลูกข้าวนะคะ นี่เลยขั้นตอนที่หนึ่งก็คือควายไถนานะคะ ขั้นตอนที่สองก็คือปลูกข้าวค่ะ ชาวนาปลูกข้าว ขั้นตอนที่สามก็คืออ่าชาวนาก็จะเก็บเกี่ยวข้าวเป็นเมล็ดข้าวสารแบบนี้นะคะอ่าเด็กๆคิดว่าขั้นตอนที่หนึ่ง สอง สาม ขั้นตอนไหนเป็นขั้นตอนสุดท้ายคะอ่าใช่แล้วค่ะ เป็นภาพนี้เลยขั้นตอนสุดท้าย เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องระบายสีไหมคะอ่าระบายสีค่ะอ่าให้เด็กๆระบายสีภาพข้าวสารนะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ระบายสวยๆนะคะ เสร็จหรือยังคะ อ่าเสร็จแล้วค่ะ